เออโอเคครับ วันนี้อยู่กับตัว Up Store นะฮะ อย่างที่สัญญาไว้นะครับ ผมว่าเออมีน้องมาถามว่าพี่ๆเออแบบ root โทรศัพท์ Android นี่มัน root ยังไงฮะ ก็ง่ายมากนะครับผม อัดอยู่เปล่าวะ โอเค อัดอยู่ โอเค root Android แล้วก็โปรแกรมที่จะใช้ มีโปรแกรมอะไรบ้าง โปรแกรมแฮกเกมมีอะไรบ้างนะฮะ ทั้งหมดนะครับ มีอยู่แค่นี้นะฮะสำหรับแฮกเกม คุกกี้รัน นะครับ มีอยู่แค่สี่โปรแกรมหลักๆเลยนะครับ อันดับแรก อันดับแรกเราต้อง root เครื่องก่อนนะฮะ โอเค root โทรศัพท์ของคุณก่อนนะครับ ของผมก็เป็น เดี๋ยวจะให้ดูรุ่นนะฮะ ว่าเป็น Android รุ่นอะไรนะครับ ก็เวอร์ชัน Android ของผมก็นี่นะฮะ ตามนี้เลย สี่จุดสองจุดสอง นะครับผม โอเค รุ่น เดอะ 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 โคตรโคตรอะ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ให้เราไปทำการโหลด สามโปรแกรม สี่โปรแกรมนี้มาก่อน อันดับแรกไปตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ทั้งหมดเลย แล้วก็พิมพ์ชื่อไว้ว่า เออ ตรงนี้โปรแกรมอะไร ตัว root Xposed Bypass Game Hacker นะฮะ จะวางไว้เลยแบบเอาเข้าใจง่ายๆนะฮะ โอเค แล้วก็เข้าโปรแกรมนี้เลยติดตั้งตามปกตินะครับ ทุกอย่างนะฮะ เข้าโปรแกรม root ก่อนเลย อันดับแรก อันดับแรกคุณต้อง root ก่อนนะครับ root ตัวนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ย้ำว่าต้องเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เพราะว่าเวอร์ชันล่าสุดนี้ผมว่ามันก็ดีดีอย่างนะฮะ ว่ามันอัปเกรดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็ดีนะฮะ ผมคิดส่วนส่วนตัวนะครับ คิดคิดว่าประมาณนี้นะฮะ โอเค เสร็จแล้วก็กดตัวนี้เลยนะ มันก็จะดูก่อนว่าคุณรูทแล้วหรือยัง ตรงนี้มันมันมันก็จะถามว่านี่นะฮะ ของทุกคนจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะครับ ใช่ดิเฮียพูดผิดไอ้ขอโทษ โอ้ยโดนโดนแล้วคุณโดนแล้วว้ายโดนแล้วโดนแล้ว โอเค จะประมาณนี้นะครับ ให้ทุกคนกดไปตรงนี้เอ่อนี่โหลดเลยนี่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 เลย กดตรงนี้ปั๊บ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะฮะ กูกลัวเครื่องรีว่ะ โอ้ยโทษที ผมกลัวเครื่องผมรีอ่ะ ทำไงดี รีก็ตัดคลิปอีกคลิปนึงแล้วกันเนาะ โอเค เพื่อไม่มานั่งตัดต่อนะ ขี้เกียจนะครับ รอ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 ก่อนรอก่อนใจเย็นๆใจเย็นเย็น ต้อง sorry นะฮะเพราะมีเสียงแทรกซ้อนค่อนข้างจะเยอะหน่อย เสียงผมก็อาจจะดังมากเกินไปนะฮะอะไร นี่นะครับ root แล้วนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ root ย้ำว่า root ถูกต้องนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ โอเคแล้วกดนี่ไปเลย นี่ root เสร็จแล้วนะครับผม อ่า root เสร็จแล้วนะฮะ จังหวะนี้ครับ root เสร็จแล้วทำไงต่อ ทำไงต่อก็กดกลับดิ กดปุ่ม home อ่ะเข้าใจปะ แล้วก็ไอที่โปรแกรมที่สองเลย ผมแนะนำให้รีเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ ถ้ามันไม่รีเครื่องคุณเองอ่ะอ่า ให้ให้คุณรีเครื่องหนึ่งครั้ง นะครับ เสร็จแล้วก็เข้ามาที่โปรแกรมนี้ พอคุณรีเครื่องหนึ่งครั้งแล้วมันจะเป็นแบบผมเลยนะฮะทุกอย่าง ผมขี้เกียจรอไปที่ Framework
ยี่สิบสี่กิโล
นะฮะไปที่ Framework แล้วก็ ไปที่ติดตั้งเอ่อติดตั้งอัปเดตนะครับ ตรงนี้อ่ากดไปติดตั้งอัปเดตตึ๊บอ่า แล้วถามคุณว่าคัดลอก ผมทำแล้ว ต้องย้ำว่าผมเอ่อ ผมติดตั้งแล้ว นี่เสร็จการเปลี่ยนแปลงจะปรากฏหลังจาก reboot นั่นไง มันก็จะถามว่า การเปลี่ยนแปลงจากจะปรากฏเออหลังรี reboot เครื่องคุณคุณต้อง reboot ตอนนี้หรือไม่ ถ้าคุณกดตกลงปุ๊บเนี่ย มันก็จะรีรีเครื่องคุณทันทีนะครับ จากตรง ห้าสิบแปด จาก ห้าสิบสี่ มันจะเป็นสีเขียวจุดสามจุดใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้นตรงเอ่อเลขตรงปัจจุบันว่า ห้าสิบแปด กับ ห้าสิบสี่ นะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยละกัน ก็เอาแบบเข้าใจเข้าใจกันไปเลยทีเดียวนะฮะ ก็ประมาณนี้ ผมขอกดยกเลิกแล้วกัน เพราะว่าผมผมเอ่อผมทำแล้วติดตั้งอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าคนที่ยังไม่ได้ติดตั้งอัปเดตก็ทำการติดตั้งอัปเดตแล้วก็กดตกลงตรงนี้ไปแล้วครับ ส่วนผมเอาแค่นี้ก็พอ แล้วพอคุณรีเครื่องรีมันรีเสร็จแล้วปุ๊บคุณก็มาอันที่สองมูดูมนะครับ แล้วก็ อ่าอย่าลืมนะครับ มันจะเป็นตรงนี้มันจะมีติ๊กถูกตรงหนึ่งศูนย์เวอร์ชันเอ่อ X Y Pass มันจะเป็นเอ่อหนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่งนะครับ ให้กดติ๊กติ๊กถูกไว้ก่อนเลยอันดับแรก แล้วเข้ามาที่นี่ แล้วก็แอปไลน์เกมนะครับ เข้ามาที่แอปไลน์เกมนะฮะแล้วก็ติ๊กเลยคุกกี้รันอยู่ไหน เกมอะไรอยู่ไหนแฮกเกอร์อยู่ไหน X Class อยู่ไหนอะไรยังไง คุณจะติ๊กอะไรก็เรื่องของคุณนะครับผม โอเค เสร็จแล้วผมก็ติ๊กติ๊กแค่นี้แล้วกันนะ ต้องอะไรมากๆ ก็ต้องหลักๆก็ต้องติ๊กคุกกี้รันนะครับ นะ เพราะเราจะทำการแฮ็กคุกกี้รันเนาะ แล้วกดโอเคนะครับ พอกดโอเคไปแล้วกดปุ่ม Home ย้อนกลับนะครับ โอเค เสร็จแล้วให้เรา <coughs> ให้เราไปที่เอ่ออันนี้ ให้เราอ่าเราเสร็จไปสองโปรแกรมแล้วนะฮะ เราทำเสร็จไปสองโปรแกรมแล้วต่อไปให้คุณให้อ่ะเอาก็เป็นรีเครื่องอีกแล้วอ่ะโอเค รีเครื่องหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็เปิดเข้ามาใหม่ ให้คุณสังเกตว่าตอนแรกมันจะมีเอ่ออะไรวะ การยอมรับคุกกี้รันยอมรับ ยอมรับกับปฏิเสธนะครับ นี่เลย ตอนเปิดโปรแกรมเอ่อ Game Maker นะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วข้างล่างเห็นว่าภาษา เอ่อ ภาษาเฮียอะไร ภาษาอะไรก็ไม่รู้ ภาษาจงจีนอะมั้งน่าใช่ มันจะขึ้นนะฮะ โอเค เวลาที่คุณจะทำแบบยังไงอืมอืมอย่างเช่น เช่นเปิดโปรแกรมนี้นะครับ จะเปิดโปรแกรมนี้ โอเคเปิดได้เลยเว้ยลดแล้วอะไรแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยเข้า Game Maker ดีกว่า โอเคนะครับผม เสร็จแล้วก็ให้เราก็มา search code เลย เปิดโปรแกรม Maker เอ่อห้าศูนย์สามนะครับ เข้ามาแล้วก็หาเลยนะฮะ ไม่ต้องลีลา อย่างงู้นอย่างนี้นะ เข้ามาก็หาเลย แล้วติ๊กถูกออกนะครับ หาแปดสี่แปดเนาะแปดสี่แปดเจอแล้วนะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะฮะ ก็อะไรสี่สองห้าหนึ่งสองหนึ่งติ๊กไป เปิดขึ้นมาใหม่ ล้าง ล้างหมด ล้างอีกครั้ง ติ๊กไปสี่สองห้าสอง search code ไปกำลังโหลดเซิร์ฟเวอร์แป๊บหนึ่ง แล้วก็ไปหา เอ่อ เจ็ดหกแปดกับ E ห้าสิบนะครับ โอ้โห เอ็ม เค เลย search ไป สี่สองห้าศูนย์นะครับ กด modify ย้ำว่า ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ลูกค้านะครับ เอามา test test ให้ลองดูนะครับ แล้วกดเล่นเลย ไม่ต้องรอรี ไม่ต้องรีรอ ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น อุ้ย ผิดผิด ผิดผิดผิด มันต้องเป็นอันนี้เนาะ ลืม ลืมลืมลืม เฮ้ย วันนี้บวก อี เอฟ พี แล้ววะ บวก อี เอฟ พี บวกเงินนะฮะ นี่ต้อง เอ่อ ตัวแพทให้เป็นตัวนี้นะครับ ตัวเดียวนะครับ เพราะว่าเรา search ด้วย ห้าศูนย์สาม นะครับผม ประมาณนี้นะ คุณจะเข้าใจนะครับผม โอเค เอา เอาไว้พอคร่าวๆแล้วกันเนาะ คร่าวๆแค่นี้เนาะ อ้อ โอเค แล้วสุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปผม โอเค สำหรับคนที่ไม่เข้าใจอะไรยังไงก็ ก็ลองเรียนรู้ด้วยตนเองดูนะฮะ เพราะผมก็บอกน่าจะเข้าใจหรอกมั้ง ไม่เข้าใจก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนาะ โอเค แล้วฝาก ฝาก ฝากกดไลค์แฟนเพจผมด้วยนะครับ เอ็ม แซด เอ่อ แฮกคุกกี้รันนะฮะ โอเค เอ่อ โฮมคุกกี้รันนะครับผม เอ็ม แซด นะฮะ เป็นเพจปั๊มหัวใจนะครับผม เป็นเพจผมเองนะฮะ แล้วก็ไม่โกงไม่เกรียนนะครับ ถ้าเกรียนจะมา เอ่อ เปิดทำไมเนาะ โอเค แล้วก็ อืม เอาไว้แค่นี้แล้วกัน มีสี่ สี่โปรแกรมหลักๆนะฮะ แค่นี้คุณก็สามารถแฮกเกมคุกกี้รันได้แล้วนะครับ วันนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม โอ้ สิบสองนาทีแล้ว บ๊ายบาย